อันนี้ หน้าก้อนมันเน่า ก็เลยตัด ขูด มันออกได้สองครั้งแล้วก็หน้าก้อนเนี่ยมันเน่ามันเป็นคุยๆไปเนี่ย นี่ขูดออกไม่หมด ขูด ตัดน้ำเลยขูดแล้วก็ ช้อนขูดขูดขูดแล้วก็ ฉีดน้ำล้างไว้ทีเพราะว่าเมื่อมันเน่าเพราะมันมีหนอนนี่บางอันยังไม่เอาออกเลย เดี๋ยวก็2 วัน มันก็ออกเลย ออกยางเยอะ เห็นไหม มัน เน่าถ้าเราจะทิ้งก้อนเราก็เสียดาย เพราะว่ามันพอเพิ่ง อ้อไง แต่เรา มันเน่าแล้วก็ จะทำยังไงเนาะก็เลย ตัดน้ำมัน ตัดขอบขวดมันอ้อแล้วก็ขูด เนี่ยมันยังอ้อได้ไปเรื่อยๆเนี่ย หลายเดือน นี่ก้อนนี่เพิ่งลงได้ เดือนว่า เก็บเพิ่งเก็บได้สองครั้ง มันเน่ามาเลยแหละพอบดมันเน่าฝนมันฉุก นี่ทักซี่เลยฝนมันฉุกแล้วก็เลย ยายเลยตัด หมดเลย แต่มันอ้อแล้วเนี่ย เพราะว่าย่างหน่อย เราก็ได้คืนเพราะยายทดลองไปแล้วว่า อันไหนที่มันไม่ดีเราขูดออกเราอย่าเพิ่งทิ้งก้อนเมื่อก่อนยายทิ้งก้อนนะเมื่อก่อนซื้อก้อน ผมนาวก็ยายก็จับสัตว์ เราก็ขาดทุนอันนี้ก้อนเราทำเองด้วย เราก็ต้องทดลอง เอา สุดท้ายแล้วมันก็เฮ้ยพอตัดไปนี้มันก็ได้นะมันยังอ้อไปเรื่อยๆนั่นแหละ อ้อจนก้อนเลือไปครึ่งก้อนนั่นแหละ ขี้เลื่อยเพื่อครึ่งก้อนเบาแว่วๆเลยแหละนี่เลยมันอ้อน อ้อมันกระจุกกระจุกแล้วชอย้อยด้วย เนี่ย เห็ดนางรมเทา ต้องตัดจุกคนนี้เลย ไม่หนาวด้วยนะ รดน้ำทุกต้นมันทุกก้อนมันได้ด้วย ถ้าเราไว้เป็นคอ มันจะหนาว เนี่ยไว้เป็นคอมันเนี่ย พอหนาวไม่อยู่ข้างในแล้วมันหนาวมันหนาวเพราะว่าฝนมันตกช่นฉุกเลย นี่พอ ตัดออกหมดเลยนี่ ผมเดินเต็มทีนี้แล้วมันก็ออก มันเริ่มออกแล้วนี่ ยายเพิ่งตัดไป2 วัน